รีวิวคลิกร้อยสิบนะครับ ตัวนี้เป็นคลิกคาบูนะครับ เป็นปีห้าหนึ่งนะครับ สภาพก็ยังสวยดีอยู่นะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับผม เครื่องยังดีนะครับ ตำหนิก็ตามนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีรอยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ รอยล้ม แต่ไม่ได้ล้มแรงนะครับ ล้มเบาๆนะครับ เป็นรถคนแก่ใช้งานนะครับ นี่ครับรอย ก็มีเท่านี้แหละครับรอย นอกนั้นก็จะเป็น ตามสภาพเขาแหละครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องยังดีนะครับ ยางเหลือเยอะนะครับ อะไรส่วนควบอุปกรณ์เดิมยังอยู่ทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ สีก็จะ ชิ้นพลาสติกสีดำนะครับจะนี่ครับ ก็จะซีดนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เพราะเป็นของเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกอย่างเลย นี่ครับ ก็จะมีซีดบ้างนะครับ ตัวบังโคลนด้านหลังก็ อาจจะซีดนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานของเขาเลยนะครับ นี่ครับ ครับ ก็จะซีดประมาณนี้นะครับ เพราะเป็นของเดิมทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ยังถือว่าสวยโอเคดีอยู่นะครับ ชุดสีด้านหน้าก็เงาสวยดีนะครับ เครื่องดีจบๆเลยนะครับ ทีเดียวติดนะครับ เครื่องดีจบทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องเงียบนะครับ นิ่มๆเลย นะครับแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ นิ่มๆนะครับ นี่นะครับ สภาพก็ตามที่แจ้งเลยนะครับ รายงานทุกจุด นะครับ นี้ถ้าเปิดไฟสูงถึงจะออกสองดวงนะครับนะครับ ไฟต่ำออกดวงเดียวนะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวติดครบนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ลองตัดสินใจชมได้เลยนะครับผม เป็นยังไงก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับตัวนี้ไม่แพงเลยนะครับ นะครับ รถทุกคันเอกสารครบ นะครับ พร้อมชุดโอนนะครับผม ก็รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับตัวนี้ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด นะครับ ครับสนใจก็สอบถามทักแชทหรือโทรมาก็ได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ